อันนี้ ดูคนอายุ52ปีนะ เอา ดูนะ ไม่ทำเร็วด้วยดูนะไม่เห็นเลยชัด ตรงไหม ตรงไหม
นาคีโมคี นาคีโมคีพรุ่งนี้ตื่นมาอยาก
ตรงไหม คือเราไปดัดตรงนั้นให้มันตรงให้มันสวยและเอามาใช้ตรงนี้เอาไปใช้ทุกที่เราไปตรงไหนก็ช่าง ไม่ใช่ว่าดัดตรงนั้นตรงสวยเสร็จปุ๊บนะฉันก็ออกมาขาวงอเหมือนเดิมคุยแล้วเราจะฝึกทำไม นึกออกไหมครับ
อะไรนะ
ครูไม่ได้พูดนะพี่ภูมิเขียน
อะไรนะเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
ว่าฝึกไปมันให้ประโยชน์พี่ภูมิพูดนะลุงไม่ได้พูดนะเขียนเองด้วย อ้าวเร็ว พี่ภูมิเตะแล้วตาน้อง หายใจลึกๆจำภาพลงจำภาพลงไปที่จำภาพเตะแล้ว จำภาพนี้แล้วเตะปิ้งเลยครับ เตะปิ้งเลย อ้าวนี่ไงรู้แล้วอีกแล้ว มือนี้ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ผิดมันมือไหนทำมือดีมือไหนอยู่ไหน มันสลับมือกัน ตอนแรกเหมือนกันคาร่าก็เป็นอย่างนี้สลับมือนะครับ กลับหน้าเร็ว เดี๋ยวพี่จะได้กลับบ้านพี่อยากกลับบ้านแล้วเนี่ยพี่รอแล้วนะพี่รอหนูแล้ว เหยียดศอกอย่างเดียวตึงอย่างเดียว
พี่จะหลับ
เวลาหมอขาซ้ายเนี่ยห้ามเนี่ยอย่างนี้อย่างเดียวเตะขาขวาอย่างเดียวเลย แค่นั้นน่ะมันแค่นั้นแหละ